สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์ สามเก้าสองหก ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ การทำนายนะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง และฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยนะคะ เอาละค่ะ ชาววันจันทร์เรามาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอให้คำทำนายชุดนี้นะคะ เป็นประโยชน์เกิดการต่อยอดด้วยแสงสว่างบุญใดก็ขอให้ทุกดวงจิตได้รับและอนุโมทนานะคะ ขอพลังแห่งครูบาอาจารย์สถิตค่ะ แม่หมอจะหยิบไพ่ห้าใบนะคะ ที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของคุณในเวลานี้ค่ะ ชาววันจันทร์ แปดดาบค่ะ สองดาบค่ะ The Emperor ค่ะ แปดถ้วยค่ะ แล้วก็ห้าดาบค่ะ ชาววันจันทร์คะในสภาวะช่วงนี้อาจจะมีความอึมครึมอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะคนที่กำลังรอการเจรจารอการ ทำเอกสารสัญญาหรืออะไรนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลค่ะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในวันนี้ค่ะ ก็คือเขาบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสายตานะคะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบความดันนะคะ แล้วก็ชาววันจันทร์ตอนนี้ คุณถ้าเกิดคุณกำลังหางาน หรือคุณกำลัง รอการได้รับผลตอบรับในเรื่องการงานต้องบอกว่าอาจจะต้องรอสถานการณ์ตอนนี้นิดนึงนะคะ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ในการสัมภาษณ์ค่ะ แต่ลักษณะของดวงชะตาในตอนนี้ของชาววันจันทร์นะคะ ตัวไพ่แปดดาบเป็นไพ่ประจำตัวบ่งบอกว่าเอ่ออาจจะกำลังแบบมีปัญหาอะไรบางอย่าง หรือมีความอึดอัดใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบางทีอาจจะมีความอึดอัดใจเกี่ยวกับในเรื่องของทิศทางชีวิต บางคนอาจจะมีเกณฑ์ในการอยากเดินทาง หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ในความรู้สึกว่าอยากจะจบสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งหนึ่งแต่ตอนนี้อาจจะกำลังลังเลและไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าวันนี้ไพ่บ่งบอกถึงว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ความคิดที่อยากจะขยับอยากจะเริ่มต้น อยากจะทำอะไรใหม่ๆ แต่อาจจะติดขัดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็อาจจะเหมือนกับว่ารอดูสถานการณ์ หรือกำลังรอความช่วยเหลือจากใครบางคนอยู่ อันนี้เป็นลักษณะพลังโดยภาพรวมนะคะ หรือว่าตัวตนของคนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงเวลานี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างอ่ะ เราจะหยิบไพ่สิบใบนะคะ Strength ค่ะ โอ้โห The Star ค่ะ ราชินีพระจันทร์ค่ะ สามเหรียญค่ะ หกไม้เท้าค่ะ ราชินีถือเหรียญค่ะ ราชาถือเหรียญ สุดยอดมาก Devil ค่ะ The Emperor ค่ะ แล้วก็ The Tower นะคะ อ่า เดี๋ยวขยับไพ่นิดนึง สิ่งแรกสำหรับชาววันจันทร์เลยนะคะ ก็คือว่าเอ่ออาจจะเป็นเรื่องของภาวะในเรื่องของจิตใจราชินีพระจันทร์กับ The Devil ขึ้นนี่ต้องบอกเลยนะคะว่าเอ่ออยู่ในเรื่องของภาวะจิตใจเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกมากกว่า อย่างที่เมื่อกี้พูดไปหลายๆคนอาจจะกำลังมีปัญหาในที่ทำงานหรือหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องที่ต้องทำงานร่วมกันกับคนอื่นโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หลีกเลี่ยงสิ่งแรกเลยที่เขาบอกคือหลีกเลี่ยงการมีปากมีเสียงการทะเลาะวิวาทหรือบางทีอาจจะหลีกเลี่ยงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอันนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงในที่ทำงานที่เดียวนะจ๊ะแต่อาจจะหมายถึงในบ้านคนในครอบครัวนะหรือว่าคนรักก็ได้อะคนที่คุณคบหาอยู่หรือใครก็ได้คือลักษณะเหมือนกับมันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอะถ้าแม่หมอมองอะคือชาววันจันทร์ในตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบตัวงานกับตัวเงินคุณอะมีเกณฑ์ในการที่ขยับในทางในทิศทางที่ดีขึ้นมันเหมือนกับว่าตอนนี้ใจคุณอยากจะโฟกัสไปที่เรื่องงานกับเรื่องเงินแต่บางทีมันมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันเหมือนกับมีบริบทแวดล้อมทำให้คุณมีความรู้สึกแบบละล้าละลังหรือบางทีคุณมีความรู้สึกแบบว่า จะเอายังไงดีจะทำยังไงดีเอาจริงๆนะคุณสามารถที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวคุณหรือปัญหาต่างๆได้เลยได้ด้วยเขาบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะจัดการได้ด้วยตัวคุณเองแต่แต่ทีนี้คือมันต้องมีเทคนิคในการจัดการคือไพ่บอกว่าเออมันเหนื่อยใช่ไหมเพราะเราทำทำเองหมดทุกอย่าง The Star ทั้งสองมือสองไม้เลยเนี่ยทั้งแบบซ้ายขวาหน้าหลังคือดูแลหมดทุกอย่างสำคัญสุดคือเขาบอกว่าเรียงลำดับความสำคัญในการที่จะจัดการทีนี้คือไอ้บริบทรอบข้างที่เป็นองค์ประกอบทำให้อารมณ์ขึ้นเนี่ยมันอาจจะมาจากคนในครอบครัวลูกเล็กเด็กแดงหรือว่า ภาวะความเครียดที่มันสะสมอยู่ในจิตใจหรืออะไรก็แล้วแต่ ทีนี้ไพ่บอกว่าให้หลีกเลี่ยงในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือการมีปากมีเสียง ดังนั้นเนี่ยแม่หมอมองว่าสำคัญสุดอะคือมันต้องควบคุมที่อารมณ์ที่จิตใจที่ความความรู้สึกของตัวคุณเอง ถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยก็คืออยากจะบอกอยากจะบอกอย่างหนึ่งคือการงานกับการเงินของคุณอะมันไม่มีปัญหามันต่อยอดได้แล้วมันสามารถที่จะแบบว่าขยับขับเคลื่อนได้แล้วมันมีโอกาสที่จะฉลองความสำเร็จแล้วตัวคุณเองอ่ะมีศักยภาพในการที่จะจัดการทุกอย่าง แต่ทีนี้ในชาววันจันทร์ในเดือนพฤศจิกายนอ่ะคุณเป็นไพ่สเตรนจ์มันบ่งบอกถึงว่าทุกอย่างอ่ะมันจะตกหนักอยู่ที่คุณคนเดียว คุณต้องลุยต้องจัดการต้องควบคุมต้องจัดสรรต้องทำอะไรหมด everything jingle bell ซึ่งจริงๆไพ่บอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่คุณทำมาแล้ว เคยทำมาแล้ว หรืออาจจะเป็นภาระ หรืออาจจะเป็นหน้าที่ หรืออาจจะเป็นความรับผิดชอบของคุณเอง เพียงแต่ว่าในเดือนนี้มันอาจจะเหมือนกับมีมีภาวะในเรื่องของสภาวะจิตใจอารมณ์ฮอร์โมนอ่ะอันนี้ให้ให้วิทยาศาสตร์ด้วยเลย คือฮอร์โมนบางทีอาจจะเหมือนกับว่า เออเหมือนกับอย่างที่บอกอะ่ะมันเป็นเรื่องของภาวะจิตใจ เพราะนั้นถ้าคุณเข้าใจตรงนี้แล้วก็รับรู้ในอารมณ์ตรงนี้แล้วก็บอกตัวเองแล้วก็เตือนตัวเองได้ว่าเออมันเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจนะเป็นเรื่องของอารมณ์หรือบางทีช่วงนี้เรานอนน้อยไปช่วงนี้เราทำงานเยอะเกินไปช่วงนี้เรารับผิดชอบอะไรมากเกินไปมันจะเบรกอารมณ์ที่จะทำให้คุณอ่ะไปแตกหักหรือเบรกอารมณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า แบบเป็นคนไม่น่ารักในในจากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เช่นอาจจะหงุดหงิดง่าย อาจจะใช้คำพูด หรืออาจจะมีท่าที หรืออาจจะมีอะไร เพราะว่าแม่หมอเข้าใจว่าเอ่อเป้าหมายของคุณเนี่ยคือการงานการเงิน ความสำเร็จในเรื่องการเงิน ความสำเร็จในเรื่องการงาน โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานแบบเป็นพนักงานบริษัท หรือคนที่ต้องทำงานกับคนหมู่มากอ่ะ มันจะไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียว แต่มันจะอยู่ที่การร้อยเรียงหรือองค์ประกอบ ทีนี้บางคนเนี่ยถ้าอยู่ในภาวะที่เป็นลูกน้องยังไม่ได้เป็นเจ้านายมันก็เหมือนกับต้องฟังเจ้านายใช่ป่ะ แต่บางคนที่อยู่ในภาวะเจ้านายมันก็จะมีความรู้สึกว่าต้องคุมลูกน้อง ทีนี้อย่างที่บอกอ่ะ มันอาจจะมีอะไรมาเร่ง มันอาจจะมีอะไรมา มากวนใจ มันอาจจะมีอะไรมาก็แล้วแต่ คือสรุปโดยภาพรวมอ่ะ คือรักษาใจอย่างเดียว รักษาอารมณ์อย่างเดียว ให้มันอยู่นิ่งๆเป็นปกติ บางคนมีภาวะน้อยใจ บางคนขี้โมโหขึ้นมา บางคนหงุดหงิดง่ายขึ้นมา ไพ่บอกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไร จริงๆนะ มันไม่ได้ช่วยอะไร แต่ว่า เพราะว่าทุกอย่างที่บอกไงว่ามันเป็นเดือนที่เราต้องแบบใช้ความนิ่งใช้ใช้พละกำลังในการสยบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถามว่าเราทำได้อยู่แล้ว เรารู้ว่าเราทำได้ เพราะนั้นเราไม่ต้องแบบหมดหมดเขาเรียกนะไม่ต้องเสียเวลาไปกับการหมดอารมณ์ดีไหมหรือการไม่ต้องเสียเวลาไปกับการโมโหอ่ะ แต่ว่าทำใจให้สบายแล้วก็พยายามรันทุกอย่างให้มันเป็นไปตามปกติ อันนี้เตือนเรื่องนึงเลยนะสำหรับชาววันจันทร์อ่ะคือเหมือนกับว่าในภาวะดวงเป็นไพ่ใบสุดท้ายเป็น The Tower ก็ต้องพูดว่าบางทีไออารมณ์ความรู้สึกที่มันมามันมาเขาเรียกอะไรนะมันมาขวางตรงนี้แหละ มันจะทำให้งานใหญ่ที่คุณคิดอ่ะมันจะสำเร็จได้ช้า หรือบางทีมันควรจะมาได้ดีแล้วมันมามาแบบจบตอนปลายที่ไม่สวย ก็เพราะไออารมณ์ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นอ่ะรักษาอารมณ์ให้เสถียรภาพนิดนึง โดยเฉพาะคนที่แบบว่าเหมือนต้องหายอด หรือคนที่ต้องแบบว่า เออมีต้องดีลงานหรือคนที่ต้องแบบว่าทำงานร่วมกับคนอื่นอ่ะเอออยากจะบอกเลยนะไม่งั้นแบบไฟจะลนก้นตอนจบอะแล้วมันจะกลายเป็นว่าทำมาดีเลยแต่ตอนจบคือไฟลนก้นแล้วมันจบออกมาไม่สวยอะมันเสียดายนะคะอันนี้อันนี้ไพ่พูดเลยเนาะอ่าเดี๋ยวขอเปิดเสริมอีกสองใบ สามไม้เท้าแล้วใบสุดท้ายเออเขาบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องโมโหไม่ต้องไม่ต้องหงุดหงิดแล้วก็ไม่ต้องอารมณ์เสียแล้วก็ไม่ต้องแบบน้อยอกน้อยใจหรือบางทีแบบเป็นภาวะอารมณ์ที่แบบว่า แบบอยู่ๆก็แบบน้ำตาน้ำตาน้ำตาคลออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องไพ่บอกว่าสามไม้เท้ามาละสี่ไม้เท้ามาละยังไงก็สำเร็จยังไงก็สำเร็จชาววันจันทร์คะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสิ่งที่แม่หมออยากให้คุณทำมากๆเลยคือการสวดมนต์นะคะการสวดมนต์เพราะว่าไพ่ราชินีพระจันทร์ขึ้นอยู่ในตำแหน่งเดอะสตาร์กับอยู่ตำแหน่งที่ขนาบข้างด้วยสามเหรียญนะมันเป็นตัวที่บ่งบอกถึงว่านอกจากพลังของคุณในการที่คุณจะจะขับเคลื่อนด้วยตัวคุณเองแล้วว่าพลังจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะแล้วก็พลังจากนักบวชนักบุญพลังจากการปฏิบัติโดยเฉพาะสตรีชาววันจันทร์คนที่เกิดในราศีสิงห์นะคะหรือคนที่เกิดในธาตุน้ำหรือคนที่เกิดในธาตุดินนะคะต้องบอกเลยว่าเอ่อ พลังจากการสวดมนต์ของคุณอ่ะมันแบบ โอเคมากๆเลยมันโอเคมากๆเลยแล้วมันจะเป็นตัวผลักดันเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะอันนี้บอกเลยนะแล้วก็อีกอันนึงคือใครที่บูชาท่านท้าวเวสสุวรรณใครที่บูชาเอ่อ พระพิฆเนศบูชารัชกาลที่ห้านะคะใครที่บูชาพญานาคผู้หญิงผู้ชายที่เป็นสายสีเขียวสายสีทองนะคะต้องบอกเลยว่าอยู่ในดวงชะตาของคุณถ้าเกิดเขาคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของคุณหรือว่าเขาคือเอ่อพลังงานที่คุณกราบไหว้และบูชานะคะบอกเลยค่ะว่าในเดือนนี้นะคะจะท่านท่านทั้งหลายเหล่านี้คือจะมีส่วนช่วยในการที่จะแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะผลักดันคุณมากๆเลยใครบูชาพระแม่สรัสวตีใครบูชาพระขันธกุมารมีอยู่ที่บ้านนะคะในเดือนนี้อธิษฐานแล้วขอพรได้เลยค่ะตลอดจนใครที่เป็นชาวคาทอลิกชาวโปรเตสแตนต์ที่นับถือพระเยซูนะคะหรือนับถือนักบุญต่างๆนะคะหรือใครที่ผูกพันกับเทพเจ้ากรีกนะคะหรือใครบูชาเทพเจ้ากรีกหรือเทพเจ้าอียิปต์นะคะที่เป็นนักรบผู้ชายนะคะสามารถอธิษฐานขอพรได้เลยค่ะคือพลังงานของคุณเนี่ยมันเป็นวันจันทร์ที่เป็นดาวนักรบคือแม่หมอสัมผัสรู้สึกเลยว่ามันต้องลุยอะในขณะเดียวกันอะมันมีความเร่งรีบอะมันก็เลยจะเหมือนกับ <laughs> แบบว่าอารมณ์อารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ของขึ้นง่ายแต่ไพ่บอกว่าไม่ต้องของขึ้นเอาความของขึ้นเวลาจะโกรธสวดมนต์เลยเวลาจะโมโหสวดมนต์เลยเวลาจะใจร้อนปุ๊บสวดมนต์เลยในเดือนนี้แล้วมันจะผ่านไปได้แล้วที่สำคัญมีอีกอันนึงที่ให้ทำเสริมไปทำบุญลงศพซะอ่านี่นะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเจาะลึกในเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพและการมูเตลูค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าดวงเดือนสิงเอ่อเดือนพฤศจิกายนในในรอบนี้นะคะทุกคลิปเลยที่ทำรู้สึก ฮึกเหิมมาก <laughs> มีพลังมากเลย อ่ะเดี๋ยวเราชาววันจันทร์เรามาดูการงานของคุณกันค่ะ หืมหนึ่งถ้วย King of Pentacles แปดดาบ เก้าเหรียญแล้วก็เด็กถือไม้เท้าโอ้โหขอแสดงความยินดีด้วยค่ะแม้มันจะมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่หรือว่ามันจะมีภาวะอึมครึมที่ยังไม่รู้จะไปทางไหนได้นะแต่มันตอบเลยว่าการงานจะมีความสำเร็จนะคะจะมีทิศทางการขยับในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นใครติดขัดอะไรนะคะ บูชาแล้วคุณบูชาพญานาคขอเลยนะขอเลยถ้าเกิดใครทำสมาธิลักษณะเหมือนกับมีการทำจักระนะคะมีการทำจักระคือคุณทำคุณทำสมาธิและอธิษฐานน่ะคุณรู้ใช่ไหมว่าคุณต้องทำยังไงให้มันเปิดอ่าลักษณะแบบนี้ใครบูชาพระแม่ธรณีหรือในเดือนนี้นะคะคนที่เกิดวันจันทร์ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับของสวยของงามนะคะอาชีพที่เกี่ยวกับสมุนไพรอาชีพนวดอาชีพการรักษาโดยแผนโบราณนะคะร้านเสริมสวยเกษตร อธิษฐานขอเลยค่ะบอกพระแม่ธรณีเลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่า King of Pentacles ขึ้นอ่ะเป็นเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อถ้าแม่หมออ่านในตรงนี้นะคือถ้าอ่านในสายมูเตลูก็ต้องบอกว่า พญานาคสีเขียวสีทองแล้วก็สีม่วงม่วงออกดำๆเหลือบๆช่วยแล้ววันในเดือนนี้นะคะใครที่มีเกณฑ์ในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือจะคิดจะต่อยอดคิดจะต่อยอดจากสิ่งที่ทำอยู่เอาเลยค่ะจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะแล้วก็มีโอกาสในการที่จะได้รับการเฉลิมฉลองกับอะไรที่รอคอยเขาบอกว่ามันจะมันจะแบบสำเร็จอะไรที่ทำแล้วบอกว่ามันยังติดขัดอยู่นะคะอะไรที่มันยังไม่ชัดเจนในเดือนนี้มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นอะไรที่มันชัดเจนอยู่แล้วในเดือนนี้มันกระจกระจ่างที่สำคัญนะมันจะเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย นะแล้วบอกเลยว่าสำเร็จแน่นอน ดูซิปัญหาจะได้รับการแก้ไขไหมโอ้โห เด็กถือเหรียญขึ้นมาเขาบอกว่าแน่นอนค่ะปัญหาและอุปสรรคของชาววันจันทร์ที่มีอยู่จะได้รับการคลี่คลายค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเดี๋ยวจะได้รับการคลี่คลายจะมีเด็กหรือมีคนมีอายุน้อยกว่านะคะหรือคนที่อายุใกล้เคียงกับคุณมาเป็นตัวช่วยนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าในเรื่องการงานของคุณน่ะต้องรอเขาเรียกนะต้องรอตัวเงินเข้ามาหมุนเวียนก็ตอบว่าจะมี จะมีตัวเงินเข้ามาหมุนเวียนได้ทันเพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายตอบว่าสวยมากๆคือการงานดีค่ะโอเคนะอ่ะเรามาดูการเงินค่ะ ชาววันจันทร์ดีมากๆ การเงินชาววันจันทร์ The Moon หนึ่งดาบ ราชินีพระจันทร์ เจ็ดเหรียญ และใบสุดท้ายสิบถ้วย เห็นไหมรักษาอารมณ์ให้ดีแล้วลุย การเงินมีโอกาสต่อยอด มีความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ แล้วชาวเอ่อวันจันทร์ ถ้าสมมติว่าคุณไปทำในเดือนนี้นะ คุณได้ไปทำบุญทางน้ำ เช่นไปทอดกฐิน ไปทอดผ้าป่า หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ทางน้ำอ่ะ ลักษณะทางวัดทางน้ำฟังดีๆนะ วัดอยู่ใกล้น้ำ วัดอยู่ริมน้ำ หรือว่าต้องข้ามเรือไป หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าคุณไปทำลักษณะโรงทานเกี่ยวกับน้ำดื่ม หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย อย่าลืมอุทิศบุญด้วยอย่าลืมอุทิศบุญด้วย หรือว่าใครในเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนเกิดของคุณ หรืออาจจะเป็นเดือนที่คุณแบบว่าถือศีลเข้าวัด หรือไปปฏิบัติธรรม หรือไปทำอะไรเนื่องในเทศกาลสำคัญ หรือว่าคุณมีความตั้งใจอะไรก็แล้วแต่ อย่าลืมกรวดน้ำด้วย เฮ้ย แต่จะบอกว่าตัวการเงินของคุณเนี่ย มันมาจากความสำเร็จในเรื่องการงานใช่ไหม แล้วก็มันมาพลังบุญในการสวดมนต์ของคุณเนี่ย เป็นตัวเป็นตัวช่วยผลักดัน The Moon ขึ้นมานะ คุณอาจจะมีโชคด้วย หรือไม่ก็คือคุณอาจจะได้ได้เงินอะไรแบบฟุกๆ หรือบางทีอาจจะฝันดีฝันเด่นนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะแบบว่า เอ่อ ใครที่เหมือนกับว่าตั้งใจทำบุญอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรอะ หรือสัมภเวสีผีไม่มีญาติในพื้นที่ของคุณ หรือในลักษณะที่คุณ เอ่อ เหมือนกับคุณอาจจะไปเจออะไรมาแล้วอุทิศให้ เขาจะให้โชคคุณกลับมานะ อืม ดูการเงินแบบละเอียดอีกนิดนึงนะ หมอขอเปิด สามใบ เจ็ดไม้เท้า เออ จะได้โชค จากเหมือนกับว่าแฮงแมน คือจะเป็นโชคบางคนอ่ะ แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่คุณทำแบบไหนมานะ บางคนจะได้โชคในลักษณะที่แบบว่าเป็นโชคเกี่ยวกับถูกหวยรวยเบอร์ หรือว่าเสี่ยงโชค แต่บางคนจะเป็นลักษณะว่าทำกลับมาแล้วการงานดีขึ้น พองานดีขึ้นปุ๊บ มันส่งผลให้เงินมันมีการต่อยอด มีการเกิดดอกออกผลขึ้น มันส่งผลทำให้ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขและสุขสบายมากขึ้น แล้วในเดือนนี้ใครที่ทางทำอาชีพที่เกี่ยวกับของกินของอะไรพวกนั้นยัง work อยู่ยังดีอยู่นะ ชาววันจันทร์ เออ ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ อ่ะ การงานการเงิน เรามาดูสุขภาพกันดีกว่า อ่าชาววันจันทร์สุขภาพเป็นไงบ้างคะ หนึ่งถ้วยโอ้ใช้ได้อยู่ห้าเหรียญ อัศวินถือดาบ The Emperor แปดดาบเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าหนึ่งเลยนะใครที่กำลังรอผลการรักษาอาจจะได้รับข่าวดีนะแล้วก็หรือบางทีบางคนกำลังอยู่ในขั้นตอนของคุณหมอวินิจฉัยเพื่อจะหาแนวทางการรักษาก็จะบอกว่าเจอข่าวดีในในรอบนี้มันเป็นพลังงานลักษณะเหมือนกับว่าเออยังเหมือนเมื่อเดือนที่ผ่านมาหรือย้อนกลับไปสามเดือนที่แล้วอาจจะยังหาสาเหตุของการเกิดโรคไม่ได้หรือบางทีอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเอ๊ยยังเดาทางยังคุณหมอยังหายังคลำทางไม่ถูกว่าตกลงเกิดจากอะไรหรือเป็นยังไงแต่ในเดือนนี้เหมือนจะมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วจะมีหนทางการรักษาที่ดีขึ้นนะคะหรือว่าบางคนในเดือนนี้ค่ะจะเหมือนกับว่าเป็นการเฉลิมฉลองในเรื่องสุขภาพก็คืออาจจะมีโอกาสที่เหมือนกับว่าเอ่อได้กลับบ้านหรือว่าสุขภาพดีขึ้นหรือว่าคุณหมอบอกว่าโอเคปกติแต่คุณยังต้อง follow แล้วก็ติดตามอยู่นะคะหรือไม่ก็คือในลักษณะเดือนเดือนเดือนพฤศจิกายนก็จะมีบางท่านที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการเข้าออกโรงพยาบาลคุณอาจจะต้องเหนื่อยเลยในการที่ลักษณะเสียเวลาหรือเสียเงินในการไปดูแลหรือการพาหาหมอหรือว่าอะไรแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างโอเคผ่านไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะโดยภาพรวมดีนะเตือนสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์แล้วเริ่มมีปัญหาเรื่องความดันสูงให้ดูแลตัวเองให้ดีๆแล้วพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าอย่ามัวแต่ดูแลคนอื่นดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะโอเคเอาละค่ะการงานการเงินสุขภาพเรามาดูความรักกันอืม ชาววันจันทร์ แปดดาบ สี่ดาบ ราชินีถือถ้วย เก้าเหรียญแล้วก็สิบถ้วยต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาของการประคับประคองนะและอย่าเพิ่งลุกพรวดพลาดถ้าเกิดว่ามีใครต้องตัดสินใจหรืออยากจะแก้ไขอะไรนะคะในเรื่องของมุมมองความรักก็ต้องบอกว่าชาววันจันทร์ในเดือนนี้เนี่ยอาจจะอึมครึมอยู่บ้างแล้วทีนี้อาจจะมีหลายคนบอกว่าฉันไม่อยากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เลยไพ่บอกว่าเอ่อ จะลุกพรวดพลาดก็ไม่ได้หรอก ต่อให้คุณลุกพรวดพลาดมันก็ยังไม่หายอึมครึม ต้องพูดแบบนี้เลย หรือบางทีมันอาจจะการลุกพรวดพลาดหรือการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาบอกว่าการที่แบบพยายามจะผลักดันนะยิ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่มากขึ้น จริงๆแล้วถ้ามองเขาบอกว่าให้พัก แล้วในเดือนนี้ไปสนใจหรือไปใส่ใจกับในเรื่องการทำมาหากินหรือการใช้ชีวิตดีกว่านะคะ แต่ว่ามันก็จะมีบางคนที่มีความรู้สึกเป็นกังวล หรือความรู้สึกว่ามันอยู่จะอยู่นิ่งๆแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนสถานการณ์นะคะ ก็ต้องตอบว่าจริงๆแล้วไม่โดดเด่นเท่าไหร่ในเรื่องความรักสำหรับชาววันจันทร์นะ แม่หมอมองว่าพลังงานขึ้นมาเป็นลักษณะของการที่แบบชาววันจันทร์ส่วนใหญ่ โดยภาพรวมอะค่ะอาจจะเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าพักเรื่องความรัก หรือบางคนอยู่ในภาวะอึมครึม หลายคนก็อาจจะบอกว่าช่างมันเถอะไม่สนใจแล้ว ขอขอไปทำมาหากิน ขอทำงาน ขอทำอะไรให้เกิดความสุขนะ ในอีกมุมนึงดีกว่า ก็แนะนำว่าพฤศจิกายนยังไม่ควรขยับในเรื่องอะไรทั้งสิ้นค่ะ โอเค อ่ะเรามาดูต่อการงานการเงินความรักสุขภาพ เรามาดูการมูเตลูของชาววันจันทร์ในเดือนพฤศจิกายนกันดีกว่าค่ะ หนึ่งถ้วย โอ้ หกถ้วย ราชาถือถ้วย เก้าถ้วย แล้วก็เดอะสตาร์ เอาละจ้าเช้าวันจันทร์นะ มูเตลูยังไงดี ท่านบอกว่าอันดับแรกเลยค่ะ ทำบุญกับหมาแมวจรจัด อันนี้นะ สิ่งที่ทำ สอง กรวดน้ำค่ะ สาม ใครที่ทำสมาธิอยู่แล้วทำต่อไป ใครที่ทำจักระใครหรือใครที่ทำลักษณะของโยคะทำต่อไปค่ะ แล้วก็ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาและก็คุ้มครอง ในเดือนนี้นะคะ คุณจะเห็นปาฏิหาริย์จากพลังบุญที่คุณทำที่คุณสร้างเอาไว้ คุณจะเห็นแรงเหวี่ยงของพลังบุญที่เข้ามาค่ะ และจะเกิดการปรับเปลี่ยน เขาบอกว่ามันจะเกิดเรื่องดีๆข่าวดีๆสิ่งดีๆข่าวดีๆที่เป็นมงคล แล้วก็มาแบบเป็นปาฏิหาริย์มาแบบฮะแบบมาช่วยคุณอ่ะ หรือแบบบางทีแบบมาคลี่มาคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆ ในเดือนเอ่อพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาววันจันทร์สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณควรจะที่คุณควรจะทำเลยก็คือ เขาบอกว่าเหมือนกับเขาไม่ได้เจาะจงเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือหรืออะไรเบื้องบนใดๆทั้งสิ้น แต่เขาบอกว่าถวายดอกไม้เครื่องหอมอ่ะถวายดอกไม้หอมเลยนะ ดอกไม้หอมในตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงพวงมาลัยที่เป็นมะลิ หรือจำปีจำปา หรือว่าดอกไม้หอมที่ที่บ้านคุณมีคุณปลูกกุหลาบ หรือคุณปลูกดอกแก้ว คุณปลูกดอกพุธอะไรก็ได้ หยิบมาถวายหยิบมาสักการะซะ เปลี่ยนน้ำนะคะ หรือว่าถวายน้ำ หรือใส่บาตรด้วยดอกไม้หอม เครื่องหอม หรือใส่บาตรด้วยน้ำนะคะ จะช่วยหนุนดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ในวันจันทร์ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ถือว่าดีเลยล่ะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สำหรับคนที่เอ่อเป็นลักษณะของคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องจิตวิญญาณนะคะ อันนี้เป็นพลังงานไพ่ขึ้นมานะคะ ก็คือเอ่อเขาบอกว่า รู้อะไรหรือว่าเอ่อเห็นอะไรหรือว่ารู้ในวาระจิตของตัวเองตรงไหนให้ปฏิบัติและให้ทำต่อไป ส่งบุญส่งอะไรไปหาใครตามวาระจิตที่คุณรู้นะคะ แล้วเดี๋ยวสิ่งนั้นน่ะจะเป็นแสงสว่างกลับมาที่ตัวคุณเองค่ะ เดี๋ยวแม่หมอเปิดให้หนึ่งใบนะจ๊ะ เฟี้ยวโห ชาววันจันทร์ไพ่บอกว่าในเดือนนี้ทุกอย่างอ่ะมันอาจจะพลังของธาตุน้ำอ่ะค่อนข้างเยอะและมีอิทธิพลกับดาวจันทร์เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนข้างขึ้นข้างแรมนะน้ำขึ้นน้ำลงแต่ว่าไพ่ The Emperor ขึ้นมาบ่งบอกเขาว่าขอให้คุณมั่นใจในความดีงามมั่นใจในพลังบุญมั่นใจในครูบาอาจารย์เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็กระทำตนเองให้มีความมั่นคงและสม่ำเสมอเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะในเดือนนี้มันอาจจะกระท่อนกระแท่นสะเทินน้ำสะเทินบกไปบ้างตามพลังพละกำลังแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะผ่านได้ทุกอย่างจะผ่านได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นนะชาววันจันทร์นะในในเดือนนี้ก็พลังครูบาอาจารย์ขึ้นมาบอกแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนและผ่านไปได้ด้วยดีด้วยเพราะว่าอะไร The Star ก็หกถ้วยมาหนึ่งถ้วยมาแล้วนี่ความสำเร็จมาความสุขมาปาฏิหาริย์มาแล้วการปรับเปลี่ยนและพลังบุญนะคะดอกเบี้ยที่คุณทำเอาไว้นะดอกเบี้ยของบุญที่คุณทำไว้มันจะเกิดดอกออกผลทันเวลาอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นขอให้รักษาใจให้มั่นปฏิบัติให้ดีนะคะทำใจทำทำชีวิตของเราในบทบาทหน้าที่ความเป็นมนุษย์ของเราให้ดีทั้งงานทั้งเงินในการดูแลหรือทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้ดีค่ะให้แข็งแรงแล้วก็เชื่อมั่นเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณที่ติดตามอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะกับดวงประจำเดือนในแต่ละเดือนนะคะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์จ้าส่งกำลังใจให้คนเกิดวันจันทร์นะคะแล้วพบกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ